สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียอีกครั้งนะครับในวันนี้วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
Okay.
นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับนะเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก เพจของเฮียด้วยนะครับ ในชื่อเดียวกันนะครับ เพจเฮียอวยนะครับ จบเสร็จสิ้นกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับมาสุดมันนะครับมาเฮียบอกแล้วเฮียเชียร์เวสต์แฮมนะครับ ขอให้เวสต์แฮมได้แชมป์ก็ได้จริง
Okay.
ๆ นะครับ ก็สรุปเป็นว่าเวสต์แฮมนะครับเอาชนะฟิออเรนติน่าไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับมามาได้ประตูเอาชนะจากจารอดโบเว่นนะครับในนาทีที่
Okay.
เก้าสิบ นะครับมาแหจากการที่ปาเกต้านะครับจ่ายอย่างสุดสวยนะครับ ก็มาดูว่ามันจะล้ำหน้าหรือเปล่า แต่พอดูภาพช้าแล้วก็เหลือเฟือนะครับ เนื่องจากมีตัวผู้เล่นอย่าง บิลากี้นะครับยืนห้อยต่ำอยู่นะครับ แล้วก็ทางด้านอีกอร์นะครับที่ประกบทางด้านโบเว่นนะฮะช้าไปนิดนึงนะครับ
Okay.
ตามโบเว่นไม่ทันนะครับ แต่ก็ต้องชื่นชมปาเกต้าด้วยนะครับ เมื่อเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเล่นดีมากๆนะฮะจ่ายบอลดีนะครับ แต่มีข้อเสียอยู่นิดนึงนะฮะ การที่เขาครองบอลในแดนที่ไม่น่าจะครองนะฮะ ก็ทำให้เกือบเสียประตูไปหลายครั้งเหมือนกันนะฮะอ่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นสองประมาณ สอง ครั้งนะครับ แต่ก็ต้องชื่นชมในสิ่งที่เขาทำดีนะครับนี่คือการจ่ายบอลแล้วก็การตัดเกมนะครับ โดยเฉพาะการเล่นคู่กับทางด้านเอเมอร์สันนะครับ ก็กลายเป็นนักเตะที่คว้าแชมป์ได้เกือบครบทุกรายการแล้วมั้งครับนะเอเมอร์สันนะในปี สองพันสิบเก้า นะครับก็ได้แชมป์ยูโรปาลีกนะครับกับทางด้านเชลซีไปนะครับ แล้วก็ในปี สองพัน นะครับก็ติดทีมชาติอิตาลีนะครับคว้าแชมป์ ยูโรมาได้นะครับ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับกับเชลซีนะครับแล้วก็ ไปได้แชมป์ซุปเปอร์คัพนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีเดียวกันนะครับ แล้วก็ในปีนี้นะครับได้แชมป์อีกหนึ่งแชมป์นั่นก็คือยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเกิดมาเพื่อแชมป์ยุโรปจริงๆนะครับเอเมอร์สันพามิเอรีนะครับนักเตะทีมชาติอิตาลีนั่นเองนะครับย้ายไปทีมไหนก็ได้แชมป์หมดเลยนะฮะ เก่งจริงๆนะครับก็เป็นนักเตะอิตาลีเชื้อสายบราซิลนะครับคนนี้เล่นดีนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะฮะก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะครับอีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ ดีแคลนไรท์นะครับเมื่อคืนนี้สามารถคุมจังหวะแล้วก็ตัดเกมได้เป็นอย่างดีนะครับ และอีกคนหนึ่งที่ต้องชื่นชมเลยนะครับ ดาวรุ่งอย่างนายเยฟอากัดนะครับ เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่เล่นดีมากๆ ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลไหมไอ้หนูเอ้ยมาเถอะเออ นะครับโอเค เรามาเริ่มกันที่ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นนะครับของทางด้านฟิออเรนติน่าก่อนนะครับฟิออเรนติน่านะครับมาในแผน สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูก็เป็นเตรัสเชียโนนะครับแล้วก็ เซนเตอร์ฮาล์ฟคู่ก็จะเป็นมิเลนโควิชยืนคู่กับรานิรี่นะครับแบ็กซ้ายก็เป็นบิการีบิกายี่นะครับกับแบ็กขวาเป็นโดโดนะครับแล้วก็กองกลางสามตัวก็จะเป็นอัมราบัตนะครับเมื่อคืนนี้ก็เล่นดีนะครับอัมราบัตแล้วก็ขนาบข้างด้วยแมนดรากูรานะครับแล้วก็โบนาเวนทูรานะครับยิงอย่างสุดสวยเลยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับแล้วก็แนวรุกก็มีคูเม่นะครับแล้วก็กอนซาเลสแล้วก็หน้าเป้าก็เป็นโจวิกนะครับ ส่วนทางด้านเวสต์แฮมนะครับผู้รักษาประตูนะครับนัดนี้ใช้เอราอูรานะครับที่เล่นในฟุตบอลลีกเป็นหลักอยู่แล้วนะครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็เซนเตอร์ฮาล์ฟก็เป็นเคิร์ตซูมายืนคู่กับอาเกิดนะครับแบ็กซ้ายก็เป็นเอเมอร์สันนะครับแบ็กขวาก็เป็นคูฟาวนะฮะตรงกลางก็เป็นดิแคลนไรท์นะครับกับโทมัสทูเชกนะครับแล้วก็ลูคัสปาเกต้านะครับแล้วก็แนวรุกก็เป็นไซอิดเบนราม่านะครับจารอดโบเวนแล้วก็อันโตนิโอนั่นเองนะครับเริ่มเกมมานะครับกลับกลายเป็นว่าทีมที่ชอบเล่นอ่า pressing บีบคู่แข่งเร็วอย่างเวสต์แฮมนะครับไม่สามารถที่จะไปบีบฟิออเรนติน่าได้กลับกลายเป็นว่าฟิออเรนติน่านะครับไปบีบเวสต์แฮมซะอย่างนั้นนะครับจะเห็นได้ว่าทางด้านฟิออนะครับบีบจนเวสต์แฮมขึ้นบอลไม่ได้เลยนะครับแต่ในช่วง สิบห้า นาทีก็ยังไม่มีโอกาสในการทำประตูแรกเลยนะครับแต่เวสต์แฮมนะครับมีโอกาสถึงสองครั้งนะครับแต่ก็ครั้งแรกเนี่ยจากอันโตนิโอแต่ก็เบาเกินไปนะครับครั้งที่สองนี่ก็เป็นจากโทมัสชูเชกนะครับยิงก็ข้ามคานออกไปเช่นเดียวกันนะฮะก็เล่นกันไปเล่นกันมาดูเหมือนว่าฟิออเรนติน่านะครับจะเหนือกว่านิดๆนะครับนะแล้วก็ทางด้านเวสต์แฮมก็คงจะมาในแผนที่อย่างที่ไม่น่าจะคาดคิดได้เหมือนกันเพราะว่าปกติเวสต์แฮมไม่ได้มาจะมาตั้งรับอะไรได้ขนาดนี้นะครับแต่การพอตั้งรับเสร็จแล้วตัดบอลได้แล้วก็การเปิดบอลการวางบอลเนี่ยไม่ ก็ยังไม่แม่นพอนะฮะก็เลยเป็นทางด้านฟิออเรนติน่าเนี่ยดูเหนือกว่านะครับแล้วก็จบ สี่สิบห้า นาทีนะครับในครึ่งแรกก็เป็นการเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแต่ก็มีดราม่าเล็กๆนะครับแฟนบอลเวสต์แฮมนะครับโอ้โหก็ยังเป็น hardcore อยู่เช่นเดิมนะครับเอาอะไรไม่รู้นะฮะขว้างลงมาในสนามนะครับตอนแรกก็นึกว่าเป็นแก้วพลาสติกนะครับแต่ที่ไหนได้นะครับมีอะไรสอดไส้เข้ามาด้วยนะครับขว้างไปโดนที่หัวบิการยี่นะครับหัวแตกเลยทีเดียวนะครับเกมต้องหยุดไปชั่วขณะหนึ่งเลยนะฮะก็อาจจะโดนปรับได้นะครับสโมสรเวสต์แฮมได้แชมป์แต่โดนปรับนะฮะ <laughs> อ่าแล้วก็มาเริ่มครึ่งหลังนะครับก็โอ้โหนะครับเป็นทางด้านฟิออก็ยังทำเดินหน้าเกมบุกเข้าใส่นะครับแล้วก็ทางด้านเวสต์แฮมนะครับก็ใช้อาศัยการวางบอลจากตรงกลางออกซ้ายออกขวานะครับให้ทั้งซาอิดเบนลาม่านะครับจาร์ลอตโบเว่นรวมไปถึงอันโตนิโอนะครับที่มีความแข็งแกร่งและเร็วนะครับแล้วก็มาถึงนาทีที่หกสิบสองนะครับก็เป็นการเปิดบอลออกมาจากตรงกลางนะครับแล้วก็ทางด้านจาร์ลอตโบเว่นนะครับพักอกไปแล้วครับแล้วก็ บิกายี่นะครับก็เข้ามาทางด้านหลังแล้วก็ยื่นมือออกไปนะครับบอลไปถูกมือของบิกายี่นะครับสุดท้ายกรรมการก็เป่าเป็นจุดโทษนะครับแล้วก็ซาอิดเบนราม่านะครับรับหน้าที่สังหารจุดโทษนะครับในนาทีที่หกสิบสองเรียบร้อยนะครับเข้าไป เป็นเวสต์แฮมออกนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหทีนี้เกมเริ่มมันแล้วครับฟิอออยู่ไม่ได้นะครับ ก็ทำเกมลุกเข้าใส่ทันทีนะครับอีกแค่ห้านาทีเท่านั้นนะครับก็มาได้ประตูนะครับเป็นการเปิดลูกโด่งนะครับเข้าไปแล้วก็เป็นทางด้านกอนซาเลสนะครับมงตั้งชงมาให้กับ โบนาเวนจูรานะครับ จับด้วยขวายิงด้วยซ้ายนะครับเรียบร้อยครับเสียบเสาเข้าไปลูกนี้สุดปัญญาที่อิเลโอล่านะครับจะเซฟได้นะครับแล้วก็ลูกนี้นะครับทางด้านดีแคนไรท์นะครับเข้ามาประกบช้าด้วยนะฮะรวมไปถึงอาเกิดนะครับที่เข้ามาบังบอลช้าไปหน่อยแล้วแต่ว่าโบนาเวนตูรานะครับก็ ฉลาดด้วยนะฮะแล้วก็ยิงดีด้วยนะครับนะลูกนี้ก็ต้องยอมรับว่าสุดสวยจริงๆนาทีที่หกสิบเจ็ดก็เป็นฟิออเรนติน่านะครับตีเสมอไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ ผัดกันลุกผัดกันรับตลอดนะครับแล้วก็จนมาถึงนาทีที่เก้าสิบนะครับก็เป็นทางด้านนะครับ ปาเกต้านะครับได้บอลนะครับแล้วก็แต่ลูกนี้เนี่ยจ่ายมาตัดหลังมานะครับแล้วก็ดูเหมือนจะล้ำหน้านะครับแต่บิกายี่ก็ยืนอยู่ต่ำกว่าทางด้านจารอดโบเว่นรวมถึงอีกอร์นะครับประกบไม่ค่อยดีด้วยนะครับก็ทำให้จารอดโบเว่นนะครับหลุดเข้าไปล่อเป้ากับเทราซิโน่นะครับแล้วก็ยิงเขาบอกโหลูกนี้นะครับยิงเข้าไปแบบหมดจดนะเป็นประตูไปนะครับแล้วก็ในนาทีที่เก้าสิบด้วยนะครับจารอดโบเว่นนะครับยิงให้กับเวสต์แฮมนะครับทำให้ฟิออเรนติน่าแทบจะไม่มีโอกาสในการที่จะมาแก้ตัวได้เลยนะครับทำให้เวสต์แฮมออกนำไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ ทดเจ็บถึงสี่นาทีนะครับแต่ก็กรรมการก็ใจดีเหลือเกินนะฮะ ทดไปถึง แปด เก้า นาทีเลยทีเดียวแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับสุดท้ายก็กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับก็เป็นเวสต์แฮมนะครับ เอาชนะฟิออเรนติน่าไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับคว้าแชมป์ยูฟ่า ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกไปได้นะครับนะหลังจากที่ไม่ได้แชมป์ยุโรปมาเลยนะครับในตั้งแต่ในปีหนึ่งเก้าหกห้านู่นนะครับประมาณห้าสิบแปดปีมาแล้วนะฮะ ก็ต้องปรบมือให้กับ เดวิดมอยนะครับน่าจะมีโอกาสอยู่กับทีมต่อไปนะครับดูสีหน้าชื่นเขาสะใจมากนะครับนะเดวิดมอยวันเสาร์นี้นะครับก็จะเป็นคิวของ เกาะอังกฤษกับอิตาลีต้องมาแก้แค้นกันอีกแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเฮียจะมา ทางให้ มาพูดคุยในถึงทัศนะของทั้งสองทีมนะครับในวัน วันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับว่า เฮียจะเชียร์ทีมไหนนะฮะแต่วันนี้นะครับยังไงก็ขอต้องชื่นชมนักเตะของทางด้าน เวสต์แฮมนะครับที่ทำผลงานได้ดี แทบทุกคนเลยนะครับต้องชื่นชมแทบทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ไล่มา ตั้งแต่มิเกลอันโตนิโอดูเหมือนจะเงียบๆนะครับแต่ก็คือขู่กองหลังได้นะครับเพราะว่า มิเกลอันโตนิโอเนี่ยเป็นนักเตะที่ แข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีความเร็วนะครับไปกับบอลได้ดีนะครับสังเกตได้ว่า ในครึ่งแรกเนี่ยจะโดนทำฟาวล์บ่อยมากนะครับเพราะว่านัก กองหลังของทางด้านฟิออร์เนี่ยรู้กิตติศัพท์ของทางด้าน มิเกลอันโตนิโอดีพอสมควรนะครับก็ตัดฟาวล์แบบไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะฮะ จารัดโบเว่นนะครับก็จะโดนปิดแต่ก็ยังสามารถหาช่องว่างจนได้นะครับ ซาอิดเบนลาม่านะครับก็ใช้ความคล่องตัวนะครับ ทำลายแนวรับทางฝั่งขวาของฟิออร์ ได้พอสมควรนะครับแต่ต้องชื่นชมเลยนะครับแดนกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นดีแคนไรท์ลูคัสปาเกต้านะครับแล้วก็โทมัสชูเชกนะครับต้องยอมรับเลยนะครับยิ่งโดยเฉพาะโทมัสชูเชกนะครับช่วยในเกมรับได้ดีมากนะครับรวมไปถึงดีแคนไรท์ด้วยนะฮะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าในฤดูกาลหน้าดีแคนไรท์ยังจะอยู่กับทางด้านเวสต์แฮมต่อไปหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้เนื้อหอมเหลือเกินนะครับ ได้ข่าวว่าบาเยิร์นอยากได้นะ <laughs> จริงๆก็ลิเวอร์พูลก็อยากได้นะแต่ว่าค่าตัวแพงเหลือเกินนะครับเพราะว่าเป็นนักเตะอังกฤษด้วยนะฮะก็เลยแพงไปนิดนึงนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟน The Hammer นะครับนี่เป็นไงครับต้องทำท่าแบบนี้ด้วยนะครับ กากบาทแบบนี้นะครับเป็นคุณค้อนนะครับสัญลักษณ์ของ The Hammer นะครับ ทีมที่เก่าแก่ของอังกฤษทีมหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาฟังกันจนจบนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับกดติดตามนะครับรวมไปถึงคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับนะแล้วก็วันนี้ฟุตบอลที่น่าสนใจนะฮะฟุตบอลที่น่าลงทุนน่าเชียร์ก็เฮียขอชี้ไปที่กายารีนะครับก็ใครสนใจก็ ลองไป ลงทุนเอาเองนะฮะเฮียก็จะลงทุนเหมือนกัน ส่วนวันนี้เฮียขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับจะหาคลิปแล้วก็เก็บเล็กเก็บน้อยนะครับเก็บตกอะไรมาฝากฝากเพื่อนๆกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำสกู๊ปของเมสซี่นะครับนะโอเควันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ